เลือดครึ่งเดียวพอเลือดครึ่งเดียวพอไม่ต้องเยอะ
เอ้ยมาแล้วไหลดับ
มาแล้วมาแล้วพี่เอาพี่หยุดก่อนพี่เอ้ยอย่าเพิ่งตีพี่เอ้าเฮ้ยค่อยๆคุยกันผมเอ้ยพี่เดี๋ยวค่อยๆคุยกันคือผมคุยกับพี่แพนด้าแล้ว
โอ้เล่นทีเผลอแล้วกำลังเหม่อเลยโอ้ เย้ยดูก็เล่นดิ
กูมาแล้ว
ดูเขาเล่นดิลุง ดูเขาเล่นดิ
ปลดล็อก skill วิเศษตี100คิวลุย
มาขายผมอยู่นะผมรับซื้อตลอด
ตาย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 มึงตาย ตายมึงตาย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  กูตายกูตายกูเดี๋ยวตาย
ทักมาขายผมได้ตลอด
ไอ้เหี้ยเขาไม่ตายหรอกกูเนี่ยจะตาย กูไม่ได้ทำเวรทำกรรมเลย
ปิดก่อนปิดก่อน ป้าหรือป้าปิดก่อนหรือป้า พี่เอ็มปิดก่อนปิดก่อน
ช่วยอันนี้ตอรี่กันแล้วครับเนี่ย
story 1 vs 20
เอาวะ สุดจะ
สักนาที
ศิลาซิ่งกับดาบฟักทอง เฮ้ยฮิโรชิมึงมากูนี่มา
โอ้โหดูดเว้ย นี่ไก่ยังไม่นี่ไก่ยังไม่ตาย
ก็พูดไปผมก็ตายเป็นว่าเล่น
อ๋อไปไหนอะพวก
แต่โดนลุมเยอะไม่ตาย
ไอดี110เนี่ยผมโอนตังค์ผิดไปโอนกลับมาให้ผมได้ปะ
คิวมันเป็นคนพุ่งไปจากไหนวะน่ะ
ผมครับ
ผมโอนไป24,000อ่ะ
แล้วมา เลขอะไรเลขอะไร
หัวกระต่ายหัวกระต่ายพี่หัวกระต่าย
ผมโอนผิดโทษทีพี่
ดาบตีก่อนเลยดาบตีก่อน
นายมีดาบไม่ได้จะหนีทำไมเนี่ย <laughs> นายกลัวอะไรผมเนี่ย ผมคนเดียวเองเนี่ยผมคนเดียวเองเนี่ยไม่ได้กับผมอ่ะคนเดียวเองเนี่ยผมคนเดียวเองเนี่ย
ไอ้เหี้ยฮีโร่มานี่มึงมานี่มึงมาเจอกูนี่มึงลงมาเจอกูนี่
อาสารพิษไปไหนอ่ะฮัลโหล
มาแล้ว ลูก
เรียบร้อยไง เออเรียบร้อยเออนี่ไงยืนมึนๆก็อื่นไปดิไอ้หน้าชัวร์
กลางพ่อค้าแม่ค้าไว้ดีกว่าแก้เสียเวลาหน่อยแต่ปลอดภัย 100%
เอาจริงด้วย ฮัลโหลไล่ผมไหมเนี่ย เรียบร้อยล่วงไปหนึ่งครั้ง จังหวะนี้ double kill เย็ด โอเค กลัวมี double kill double kill ชัวร์ดูทรง สวยดิ
เดินเอาเว้ย
เฮ้ยพี่
ว่าไงน้องอ่ะพูดก่อนนะว่าไง อ๋อไอ้เหี้ยมึงเรียกกูมึงต่อยกูทำเหี้ยอะไรอ่ะ ว่าไง
โทษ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 เอ้า เลิกตีกันแล้วตกลงยังไงอะ
ไม่ใครเลิกตี ยังไม่มีใครเลิก เลิกแล้วเหรอ
น้อง
พวกเองจะเลิกเหรอ
น้อง น้องเองไม่ไหวหรอกน้อง
พวกเองจะเลิกตีเหรอหรือว่าอะไรอ๋อ ถ้าเลิกตีก็ได้แค่ใจมาพี่ก็เลิกให้แล้ว เองเอาไงเอง
อะไรครับเนี่ย
เองจะพอ
มีสงครามทั้งที่ตัวเองไม่ได้จุด
หนึ่งรอบจะไปละอ๋อ เชีย
หนึ่งรอบ
มึงก็สู้
มีขอรอบด้วยไอ้เหี้ยสงครามเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ย มีขอรอบด้วยไอ้สัตว์
ก็ตายเหมือนเดิมอ่ะ
ไม่ว่างเล่นครับผม
งั้นก็แพ้นะครับไม่วางเล่น เรียบร้อยโดนอีกแล้ว เฮ้ยน้องเข้าบ้านแล้วว่างโดนด้วย มึงไม่บอกเพื่อนมึงวะเฮียไม่เตือนเพื่อนมึงหน่อยวะ เฮียมันแก๊งเดียวปะเนี่ย
จอดเอาจาดจอดเอาจาด
ไอ้เฮียแม่งแก๊งแม่งเข้าไปในบ้าน5 ตัวเนี่ย
ไอ้เฮียนั่นขับรถชน เสามาช่วยเพื่อน ส่วนมากก็เข้าไปแกงนี่แหละเฮียกูเล่นกันอะ